สบายดีป้าลุง พ้อๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้พากันกินตำข้าวปุ้นป้าลุง ตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่หมูยอป้าลุง
เป็นตาแซ่บแท้ว่าตอนนี้
เป็นตาแซ่บบ่ป้าลุง มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
มาจ้า
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็พี่หมูทางเมืองไทย แล้วก็คุณตาทางเมืองไทยนำ มากินนำลูกนำหลานเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่หมู คุณตานำเด้
บ่าวตากับสามี
แซ่บ เพิ่นบ่อยู่ แซ่บ นี่บ่าวตากับสาวมิวเพิ่นบ่อยู่ป้าลุงเอ้ย
พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ
สบายดีป้าลุง
คือบ่แจ้งแท้อ้าย เจ้าขึ้นอยู่
ขึ้น
บ่ โทรศัพท์เจ้าคือบ่แจ้งแท้ เป็นมัวๆเมียๆพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าภาพบ่ชัดบ่คมก็ดี ขอโทษขออภัยหลายๆ
มาเด้อ
แซ่บพี่น้อง จวดจ้าด โอ้ น้องขีดผู้ย่านอ้วนแฮงกะ
มันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
แซ่บว่าซั่น แซ่บแซ่บ แซ่บจวดจ้าด มาเด้อ มาเด้อป้าลุง กินนำลูกนำหลานเด้อ
แม่น
โอ้ เน้นๆก็แม่นตอนหมึกกับตอนหมูยอพี่น้อง มื้อนี้น้องขีดได้ น้องนิด น้องขีดได้ น้องเม็ดได้กินตามมันที่ขอไว้แล้ว
แม่น
แม่น เพิ่นว่าตำมื้อก่อนน่ะบ่มีหมึกแล้วก็บ่มีหมูยอ เพิ่นว่ามันบ่แซ่บเพิ่นว่า แล้วก็มื้อนี้ก็ได้ใส่ทั้งหมึกทั้งหมูยอ แซ่บบ่น้องขีด
แซ่บ
บ่ แซ่บว่าซั่น
เสียดาย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
เสียดาย
เสียดายหยัง
เสียดายอยู่ก็ไม่กิน
อ้าว พี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่กันเงือกหมับเงือกเลย
ว่าให้แม่ตาตัวไหนไปแล้ว
อ้าว กินโลด
ลุงบอยไป
แม่ตา
แทนมือกล้องบ่ได้กินว่าซะ
แม่น ยังมือกล้องบ่ได้กิน
มาเด้อ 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 แซ่บๆนำกันเด้อ
แม่น
มึงย่างคือไปแต่ขาบอก
อ้าว
ตาเอาอะ
อ้าว หมูยอคือไปแต่ข้างพ่อตา
เพิ่นเอาคิดว่ามักเพิ่นมาแต่ข้างน้องคิดว่า
อ้าว
ยากนะศาสนา
น้ำ น้ำ
เส้นข้าวปุ้นสิเบิดนำหลังเอาไปแล้ว
อ้าว เส้นข้าวปุ้นสิเบิดนำหลังเอาจ้ะ โอ้ ฮะ พ่อตาอิ่มแล้วว่าซั่น อิ่มก่อนเลยพี่น้องเอ้ย พ่อตาว่ะ ทีมงานเฮาก็งัดเป็นงัด เอาไปให้น้องกินโลดหมึกนะฮะ ยังอยู่
ยังอยู่บ่
อ่ะ มันยังอยู่ เอาไปให้น้องกินโลด น้องจักหน่อยน้องคิดสิเหลือตาเบิ่ง กินบ่น้องคิด
โอ้ น้องคิดว่าอิ่มแล้วปลาหมึกนะน้องคิดว่า
<laughs> แม่นบ่น้องคิด หือ น้องนิด คือว่าย่านบ่อิ่ม ตายตายบาดนี่เหลือ
ดูว่าเบิดแล้ว
อิ่มแล้วว่าซั่นน้องนิดว่า
เพราะว่าน้องคิดบ่มักก็เบิ่งเอาเลย
โอ้
เยอะๆ จะชวนจะต้องขอบคุณนะ
<laughs> น้องมิตรให้ส่วนตอนข้าวปุ้นนำแน่
ส่วนตอนข้าวปุ้นก่อน ตอนข้าวปุ้นนี่ก่อน นี่ นี่
ให้เรื่องตอนนี้จ้ะ
เอากินตอนนี้ก่อนก็ได้ กินตอนนี้ก่อนก็ได้
นี่
ยังไงวะ
เยอะ กินตอนข้าวปุ้นนี่ นี่ กินคือกันนี่ กินตอนข้าวปุ้นก่อน เฮ้ย นี่นะตอนข้าวปุ้นนี่
ตอนสีเขียวๆ น่ะบ่
ตอนนี้ ตอนนี้ก่อนนี่ นี่
ตอนเกรงใจแม่ใหญ่เอ้ย ยังหมึกตอนเกรงใจตอนหนึ่ง
เออ น้อง กินตัวนี้ก่อนนี่
น้องกิดกะ น้องกิดให้ ชอบให้น้องมิตรเหลือตานี้
นะ เออ กินตัวนี้ก่อน นี่ นี่ นี่
ตาย สักทีแล้วก็รู้ไหม
กินซอยกันก่อน จะกินตัวนี้
กินซอยกันก่อนจ้ะ ให้น้องนิดมาเป็นตากล้องเลย พี่น้องเอ้ย ตอนปลาหมึกตัวนี้เราให้กระบอกกิน <laughs> ปลาเขียวนี่นะ ปลาหมึกตัวเขียวๆ นี่นะ กระบอกกิน
ให้น้องขีดกินอยู่ไปเลยตอนสีเขียวนี่
โอ้ น้องมิตรมากิน
ตัวนี้ให้แม่ตาไปเลย ตัวนี้ให้น้องขีดตัวนี้
เพื่อต้องเกรงใจตอนเดียวพี่น้อง หมดตอนบักหลาย
อูยังตอนเกรงใจผูกแดงจะว่า
ซื้อนะ
น้องคิดเด้อ สิว่าให้ซื้อหมากเด่นในผู้นั้นกิน
บายดีพี่น้อง ลืม
มาลาไปดู
เอาออกได้ กินซะกันก่อน
มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
จนเราบ่เบิดเด้
น้องมิตรอยากเสียของ
ของซื้อไปเลย ของซื้อเฮาก็กินให้เบิด
ตึงท้องเลยอ้วนมากแล้ว อย่าลดนะครับ
ป้านั้นน้องคิดว่าอยากอ้วนน้องคิดว่า
ป้าตัวนี้ก็อ้วนนะ
เอ้ย เฮ้ยน้องคิดจะออกไปใช้ป่ะเขาว่าน้องคิด
อันนั้น
จองกันไว้อยู่ <laughs> ย่านบ่เบิดจองกันไว้
ยังกินบ่เบิดไปเลย
เดี๋ยวตาจะขึ้นเดียวกับเบิด
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
แซ่บหลายไปเลย
คนกลับมาคนกลับมาที่
เอา
เอาบ่อี บ่เลยละ
อืม มันบ่ใหญ่บ่ยัง
คนก็เข้าไปหาเนาะนั่นแหละ
แซ่บหลายไปเลย พูดกระโตอยู่กูดพูดอยู่
นี่ยังก็น่าเหลืองาน
ขนาดว่าอ้าวบ่เผ็ดได้นี่เนาะ
ไง <laughs> เอ
เนี่ยเข้ามาน้องกินเนี่ยเข้ามาก่อน
อ อะกุ้ย
แซ่บน้องคิดอยากก็บ่ได้
แห้งเอ้
แม่นี่เราก็น่าเหลืองาน
ย
เอา
เก็บก่อน
เงิน อะไร
ให้เก็บก่อน
ไปก็คือเขาจะพูดเขาคือเขาตายทำแล้ว
จับก่อนนี่ ไงจับสิไปใช้เดี๋ยวนี้
กินน้ำ
เอากินนะ
คิดช่วยกันให้เบิดก่อน
กินทางน้ำกินทางอันนี้อันนี้
ให้ถูกขัดข้องนะคือง่ายหลาย
นี่ตึง ตึง
อืม
ตึง
มันคือ
คงสิได้ไปออกกำลังกายเลยแหละโอ้ย
จะออกกำลังกายอย่างนี้
เกี่ยวหญ้าเฮ้ย
เจ้าหงาเมื่อย
เฮ้ย
คงสิแล่นแต่นิดบ้านปักซองว่าสั้นบ้าตัว
ป้า เริ่มเหนื่อยแต่แต้ไปเลย
ตาย มันเลยตาย
น้องคิดจะไปออกกำลังกาย
มาเพราะว่าจอยแกงแยะนี่จ้ะ
ให้น้องคิดไปออกกำลังกายเกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้โหอันนี้ก็บอกเอา
อืม
ไอ้เขาไม่ก็เกลือ
อืม เสียงกูกระตุก
แบบมือเบิดไปเลย
นั่นบ่เบิดมันแม่นว่า
มันคงจะตกก็บอก
เสียของ อืม
เอาจะไม่เออก็ ยังบ่งเลย
อ่ะแต่เขาอยู่เขาก็อยู่เลยเนาะ เขาก็ไม่ได้กิน
แซ่บได้ไปเลยจะคุยกระโตก
เรียนได้ตรงนี้
เสียของว่ะจ้ะ
ของชื่อบ่ว่า
อุ้ยของโปรดน้องมีดเลยปู
ของชื่อว่าจะกินมาคือ
ของโปรดน้องมีดเลยปู
มะเขียว
ย
หมึกเคี้ยวไปเลย
เขียวผูหน่วยละ10,000 บาทพูดได้น่ะ
10,000 บาทนะเท่าไหร่
มือนึง
ถามแล้วก็รู้
10,000 บาทมือนึง
อืม พี่น้องเว้ย
จังซี่
เกี่ยงกระโตก็เลย อ้า โคตรแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแห้งไปเลย
โคตรแซ่บกระโตกเกี้ยงอีกแล้ว
พ่อสิบ่ให้น้องคิดอันล่างกระโตกไปเลยไปเลยก่อน
กินมื้อนั่นกับกระโตกเกี้ยงมื้อนี้ยังกระโตกเกี้ยง
ใช้น้องคิดอันเรียกกระโตกเลยไปเลย เยอะเยอะเรียกกระโตกก่อน
บ่ได้เลย
น้องคิดครบเลย
โอ้พระชายพระเปลี่ยนเนาะคน เปลี่ยนเขาเฉย
ตา
เกี้ยงตับพี่น้อง
คือมาบ้าง
โอ้ยท่านสิเอิ้นกับบดแล้วมาเด้อมาเด้อ
พูดกระโตกอยู่พูดพูดอยู่
โอ้เกี้ยงกระโตก
ไปเลยแม่
ลาเลยพี่น้องเอ้ย
กินนั่น
ลาคลิปนี้กินหน้าพ่อกันใหม่
กิน สี่หาคนหาการบวงเต็มกระโตกไปเลย
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อง
ลาแล้วไปเลย
ในต้าเนี่ยเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุงเด้อ
แล้วก็ซ่องบาวต้านำขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่
FC ทุกท่านที่เข้ามาหับดูหับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องมิตรนะปะลุง
แม่ แม่สบายดี
ไปแล้วสบายดี